สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ก็ลงมาดูคุณลุงให้อาหารปลาคุณลุงไปแล้ว เดี๋ยวจะต้องมาซ่อมท่อน้ำนะคะ ท่อน้ำมันแตก ก็จะต้องซ่อม เพราะว่าใกล้หน้าแล้งมาแล้วฝนหมดแล้ว ต่อไปก็คงจะต้องมีการรดน้ำต้นไม้ก็ต้องซ่อมท่อ
เอาไว้ก่อนมันน้อยๆอยู่
นะคะ
ขึ้นน้อยๆก็มี
ตอนนี้พี่ปอยก็มาดูพี่ปอยเก็บเห็ดนะคะ นี่ตรงนี้ก็คืออยู่ริมบ่อของเราเองนะคะ เนี่ย
น้อยๆนี่ต้องเอาไว้สัก
นี่คือบ่อปลาบ่อน้ำนะคะ แล้วก็มีเห็ดปลวกเกิดขึ้นที่นี่นะคะ เห็ดโคนนะคะ เห็ดโคน แต่ว่ามันดอกไม่ใหญ่มากดอกเล็ก เห็ดโคนเล็กนะคะ ก็กำลัง เก็บเอา เห็ด ตอนนี้กำลังเก็บเอาเห็ดนะคะ ก็ได้ บ้างแล้ว แต่ว่าก็ ค่อยๆเก็บมันดอกมัน บานนะคะ ดอกมันบาน ดอกมันไม่ตูมมันก็เลยทำยาก เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเปาะเนาะ เห็ดมันเป็นอะไรที่เปาะ
ฟังไว้สักก่อน
ง่ายๆ
เอ้ยไปเก็บ มันเอาขึ้นบ่ได้นั่น
ได้นี่ไง ได้อยู่ ลองดู ดูพี่ปอยเก็บกว่าจะได้แต่ละดอก <laughs> เฮ้ย
มันจะขาด
ตายแล้วตายแล้วนี่ไง ดึงขึ้นเลย อึ๊บนี่
นั่นมันก็เป็นแบบนี้ตัวล่ะ บอกให้ฟัง
ป้าก็อยากเก็บ อยากเก็บเห็ดอยากเก็บเห็ดพี่น้อง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เก็บเห็ดเก็บเห็ดนะจ๊ะ
เอาไว้มันเป็น ซุ่มน้อยๆว่าท่านได้เอาแล้ว
มันก็จะเป็นเชื้อเกิดมาอีกในนี่ไง ปีนี้มันมีไอเนี่ยปอย ใบของต้นอันนี้มันหล่นลงกันเก่านี่
มันก็เลยมี
ใบของอินทนินไม่ใช่กันเก่า ใบของอินทนินร่วงลงมา มันก็ทับซ้อนเป็นปุ๋ย แล้วก็เกิดเห็ดนะคะ เมื่อก่อนนี้เราเจอเห็ดโคนใหญ่นะแถวนี้ มีเห็ดโคนดอกใหญ่ๆ
พูนอยู่ป่า ไม้ไผ่พูน
แต่ปีนี้ก็มีเห็ดโคนเล็กเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ ถ้าที่ไหนมีน้ำอุดมสมบูรณ์ชุ่มฉ่ำ มันก็จะมี
เอาไว้ก่อน น้อยๆซุ่ม
สิ่งมีชีวิตหรือมีอาหารเกิดขึ้นให้กับเรา เพราะว่าต่อไปน้ำในบ่อเราจะไม่แห้งแล้วนะคะ
เดินมาเก็บตัว
น้ำในบ่อจะไม่แห้ง เพราะว่าเรามีน้ำจากโซลาร์เซลล์
อุ้ยเหยียบ
ลงมา มีน้ำจากโซลาร์เซลล์ลงมาแล้วนะคะ น้ำก็จะมีอยู่ตลอด น้ำก็จะอุดมสมบูรณ์ตลอดที่นี่เนาะ อุ้ยลายสวยมากเลยพี่ปอย เห็ดลายสวยมากเลย ว้าว เห็ดลายสวย เห็ดลายสวย มันแตกออกมา มันแตกกลีบออกมานั่นเอง มันก็เลยสวย
โมเมนต์บ่น้อย
เออ
หลายอยู่คันพี่ไปดีๆ พุ่นน่ะ
มันเยอะอยู่
เยอะอยู่ ไม่ใช่พุ่นน่ะ โอ้ย ยังมีอยู่
ดอกลายสวย
เป็นหมู่เลยพุ่นน่ะ
ที่กำลังจะเกิดออกมาเป็นตูมก็มี
ใส่ต้นตูมมาไว้ก่อน เดี๋ยวมันเก็บหมดเลย
ถ้ามาเก็บตอนบานก็เก็บยากแบบเนี้ย ก็ต้องเก็บดอกตูมเลย
บ่ ตูมมันก็ตูมหน่อยเถอะ
มันจึงล้างง่าย
มันเป็นตูมมันได้เดี๋ยวนี้ มันเป็นเล็กๆ อยู่
โอ้โห อุ้ย บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง พุ้นนะ เยอะอยู่นะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีดี ลมวีวี ลมหนาวพัดวีวีเลยตอนนี้ คุณลุงแก้ไขน้ำเลย จะได้รดกล้วย กล้วยที่ปลูกใหม่นะคะ
เห็ดน้อย
เห็ดปวก เห็ดโคนหน่อย
แสดงว่ามันก็มันไข่ก็มันมีตัว
เออ มันตื่นเต้น มันดีด้วยที่มันอยู่ในสวนของเรานี่เองเนาะ เรานึกถึงยางนาที่เราปลูกไว้มีเชื้อเห็ดนะ พอมันเกิดแล้ว เราไม่ต้องออกไปหาเก็บที่ป่าที่อื่นเนาะ
โอ้ย เกิดก็เกิดอยู่ในหินเนาะ
มันก็เลยตื่นเต้นดีใจว่าเรามีอาหารเกิดขึ้นที่สวนของเราเองแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่เยอะมากมายอะไร แต่ว่าต่อไปพอเชื้อเห็ดมันเน่าลงที่นี่
นี่เขาเรียกว่าดอกตุ้มๆ
แล้วมันก็จะมีเชื้อเห็ด แล้วมันก็จะมีปุ๋ยที่จากใบไม้ร่วงลงไปนะคะ มีปุ๋ยจากใบไม้ร่วงลงไป มันก็จะเกิดขึ้นเยอะเรื่อยๆ
นี่ ตูม
เออ พอมันนี่แหละ แบบตูมนี่แหละมันล้างง่าย พี่ปอยดูจิ
ตัวมันน้อยๆ
ดิฉันก็เก็บได้เยอะอยู่นะพี่ปอย
ไหนน้อยๆ อะไร
โอ้โห ดูสิ ดูสิ ว้าว ดูตะกร้าน่ารักจังเลย ตะกร้าเก็บผักพี่ปอย เข้าสวน
เก็บของ
เวลาเข้าสวนเขาก็มาเก็บผักเก็บอะไรในสวน เออ บรรยากาศดีดี มัน นี่แหละชีวิตที่พอเพียง อยู่แบบพอเพียง คืออยู่แบบนี้ อุ้ย ดูสิเนี่ย เยอะอยู่นะเนี่ยพี่ปอย
มันน้อยๆ
เหลือเยอะอยู่
โอ้ย เยอะนี่ เห็นไหมเนี่ย
เออ รีบเก็บ เดี๋ยวมันจะมืด
นี่ ไต่เอาที่เขา
เฮ้ย ไม่
ไต่ไฟ
ไม่ไต่แล้ว อยู่บ้านของเราเอง ไม่ต้องไปแย่งกับใคร
ไม่แม่นหมายถึงว่าเขามันมืด
เออ
มันจะไต่ไฟเก็บเอา
เดี๋ยวโห เก็บ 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 สนุก สนุกมากเลย เก็บเห็ด เก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดที่บ้านเราสนุก นี่ กลุ่มนี้ เยอะอยู่
เข้าไปในฝุ่น แม่นเบิดจ้ะ
เออ
ตาย
เก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บไปเยอะๆ
ส่องเบิ่งบ่มี
มันยังไม่ขึ้น
ไปส่องเบิ่งเบิดหม่อง ส่องไปฮอดเบิดพุ่น
ตอนนั้นมันยังไม่เกิด มันยังไม่ขึ้น
ต้นอันนี้ต้นละ ที่ว่าอยู่หม่องอันนั้น หม่องอัน
อ๋อ ที่ข้างล่างใช่ไหม
ที่เคยเก็บนั่น
เออ แม่น ใช่ โอ้ย
ไปเบิ่งหม่อง
แสดงว่า
แต่มันต้องออกแล้วเด้นี่
แสดงว่าอินทนิลนี้มันเป็นเกิดเห็ดด้วย เออ ดีจังเลย มันมีหลายต้น
ต้นนี้ล่ะที่เก็บ
ดูถ้างั้น ถ้าเมื่อก่อนนี้มันแห้งแล้งเนาะ มันก็ใบมันอะไรก็ไม่เกิด เราไฟก็มาไหม้อะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้ดูสิคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยพี่น้อง ดูต้นอินทนิลของเรางามมากเลย เยอะด้วย ถ้างั้นนี่คือสวนเห็ดแล้วค่ะคุณลุง ตอนนี้คือสวนเห็ดแล้ว เพราะว่าปอยว่าอินทนิลข้างล่างมันก็เกิดเห็ดโคนนี่แหละ
ต้นกะลางอยู่ แสดงว่ามันก็เกิด
เออ ใช่ แล้วตอนนี้มีอินทนิลเยอะ แสดงว่าเราจะมีเห็ดโคนกินที่นี่
ต้นอันนี้ก็
ไม่ต้องไปเก็บที่ป่าเลย
ต้นอันนี้ก็คือบักม่วง บักม่วงมันก็ออกคือกัน
เออ ใช่ แล้วทีนี้ต่อไปพอยางนาโตพี่น้อง พอยางนาโตนะ ก็จะมีเห็ดจากยางนา เห็ดละโงกนี่ สวนยางนานี่ตอนนี้ โอ้โห ดีจังเลยเด้อ ว้าว สำหรับคลิปนี้เก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ดที่สวนของเรา ฝากไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ